เอ้ยโยเอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ทุกคนอยู่ในเกม Sekiro โอเคนะครับ เราน่าจะต้องผ่านเราน่าจะต้องไปตรงนู้นโอเคอ๋อมีพระพุทธรูปอยู่ได้ยันมานะครับผม ยอดเลยเฮ้ยอะไรอะอะไร แผ่นดินไหวโอ้โหบ้าเอ้ย มันคืออะไรกันอะไรอะ ลงไป Holy shit เห็นกูได้ไงวะโอ้โหน้ำเต้ากูหมดเลยโอ้ เฮ้ยมึง ไม่เห็นกูจริงดิเฮ้ยไม่เห็นเว้ยขอบคุณมากครับที่ไม่เห็นเฮ้ยไป ไม่เห็นกู เอาไปดิ โอ้ my god เฮ้ยเหี้ยมัน มา โอ้ my god let's go อันนี้อ๋อแอบฟัง หมาสีน้ำตาลตัวน้อยๆเจ้าหมาที่น่าสงสารของข้า เจ้าพวกนั้นเอาประทัดไฟมาขู่ ตายซะแล้วมันเป็นใครกัน โอ้ยเหี้ย ตายไปกับม้าของเจ้าซะโอ้ยตัวนี้เหมือนเป็นลานไฟบอสเลยอะนะฮะ ไม่เป็นไร เรายังไม่พร้อม <laughs> ปุ่งปัง ปุ่งปิ้ง หนึ่ง ปุ๊บ ไม่โดนหรอก หนึ่งสุงการาเฮโซ สุงการาเฮโซดา อะไร อะไรซะซะซะอะจอยเอซาตุ้งจีจังตุ้งปุ้ง โอ้เกือบไปแล้ว ส่งเก่งปัง ปุ้งกา ลำอะไรกันสาวชาย อะไรคือสวยอ่ะ กีดอ คือสวยอ่ะ ซาน่า ไม่เหี้ยเอ้ยกูไม่มีเลือดแล้วนะ ปุ้งจ้า ซาบิคอ มัสมันไก่ <laughs> มาดิฮัสเฮล เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ละเฮ้ละเอ้ย โอ้โหเหี้ย 1 2 3 4ย่ำหัวแล้วก็ตายซะไอ้สัส มัสมันไก่ อร่อยเลยโอโจ โอคามิเจ้าเก่งขึ้นมาก <laughs> ข้าสู้กับเจ้ามากี่รอบแล้วเจ้ารู้หรือเปล่า เอาละตอนนี้เหมือนว่าจะต้องได้สู้กับเจ้าเกาะนะจาก Elden Ring โอ้โห ตาย ไอชุดเกาะจาก Elden Ring นี่มันยังไงกันเนี่ยจะข้างอะไรเบอร์นั้น อ๋อเอาไม่โดน เฮ้ย เฮ้ย ลืมไปว่ามันจะแทง มาดิ มาแล้วมาแล้ว ชี้แม่ง เฮ้ย มา มา ชี้แม่ง อ้าว โรเบิร์ตเป็นไงล่ะส่งกอยวงลงกองกอย เฮ้ยอะไรอะอะไรมีไฟปุ่งปิ้งปุ่งปังบาลังกำลังปุ่งมัสมันไก่ส่องกะลำบุกัว โอ้ยวัดนี้เลี้ยงหมาจริง หมาโอ้โหเหี้ยเป็นฝูงเลย อุ้ยอุ้ยตัวอะไรอะเหี้ยนะโคตรจัด เหี้ยตัวอะไรวะ มีอีกแล้วเหรอมีอีกแล้วเหรอโหมีบอสด้วย คือเมื่อกี้อ่ะไปที่บอนไฟผมยังไม่ได้นั่งเลยนะครับโอ้โหอันนี้จะ รัวรัวรัว จุดประทัดปุงปังปุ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 ง โอเคโอเคโอเค โอเค โอเคโอ้ กูตายกูตาย โอ้ shit man กูน่าจะตาย เฮ้ยดูหน้ามัน เดี๋ยว เฮ้ยโอ้โหมันเอาต่อนึกว่าจะชะงักนิดนึงไม่ใช่ครับ 1 2 3เฮ้ยเอาดิเอาดิ เรียบร้อยโหนี่เป็นสีเหลืองครับผมแล้วก็ลูกประครามสวยหล่อเท่เลย มันมีอยู่ โหมันลุม มา ทำได้แล้ว กูทำได้แล้ว แล้วกูชนะแล้วไงเฮีย ตายเลยเย้ย เล่นไปชั่วโมงไอ้ วนไปแล้ว โอ้ย <laughs> ตามมาตามมา เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ ลงมาแล้วว่ะ เฮ้ย เอา เอ้ยเอามา ไอ้เหี้ยมันจะโดนกู ไอ้ เฮ้ยมีมาแจมป่ะมีมาแจมป่ะโอ้ยที่หมายทำไมกากกันวะเฮ้ยมันช่วยอ่ะ เอาไอ้เหี้ยอ้วนตาย มึงทำอ้วนกูเหรอ ตายซะ มึงทำอ้วนกูไอ้ซาโอ้ไม่นะ ลุงคือลุงบอกว่าถ้าเฮาอ่ะฆ่าลุงอ่ะลุงจะไปอย่างสบายขอโทษนะ โอ้มีตะขาบอยู่นะครับ ซาลาปะ โอ้ทิ้งตะขาบไว้เป็นของดูต่างหน้านะครับผม เฮ้ยมาดูก่อนว่าหัวหน้ากับลูกน้องอ่ะใครมันจะชนะ อ่ะ ดู หัวหน้ากับลูกน้องอ่ะใครมันจะชนะ เอาแล้ว อุ้ย ตายเลยโอ้โห งั้นมึงก็ตายซะ ไม่ตายเว้ยดูดิ เก่งปะลิงสมัย ไป ตีกันเลยลูก ดูมึงดูลิงตีกันไอ้เหี้ยมึงเคยเห็นไหมศึกวานอนอ่ะ เคยเห็นศึกวานอนไหม เออไปไป โอ้ย ตีกันแล้วเว้ย เอาเลยปะ เอาเลย เอาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลิงกูตาย ตัวตัวดิตัวตัวดิ เออตัวตัวกัน เฮ้ยลิงกูชนะว่ะ เป็นไงเป็นไง คือบอกแล้วเนี่ยมันโหดเกินเนี่ย ไปหมดประโยชน์แล้วมึงอะ พอละพอละเดี๋ยวค่อยเล่นวันอื่น